สวัสดีครับผมพรวิเศษ ส.โชคมีชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัยครับ
ก็อยู่ที่ หนองจอก
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีเพื่อนๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกสองหกสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอสายเพชร
ใช่
ยังไม่เคยต่อยเขาเนาะครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ไม่ครับ ใช่ ก็เขาเป็นมวยฝีมือครับ
อ่าวันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ใช่ ก็ดูเวทีครับ
อ่ะเหมือนต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเด็กแก้ไขวุ้ยทีเอาล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยอาร์เวสครับ
อ๋ออาร์เวที่นี่เลยเป็นไงบ้าง
ใช่ครับชนะน็อกยกหนึ่ง
อ๋ออันนั้นสามยกเนาะแล้วห้ายกอ่ะห้ายก
ใช่ ห้ายกก็ ต่อยกับลุงเพชรเพชรเจริญครับที่อ้อมน้อยครับ
ที่ เป็นไงบ้าง
ชนะน็อก
จะน้องเหมือนกันเวทเท่าไหร่ห้ายก
ร้อยยี่ ประมาณร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามนี่เลยร้อยยี่สิบแปดเลยเพราะวันนี้ยกคู่มาใช่ป่ะจริงๆเราต้องต่อยอาทิตย์หน้า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรยกมาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเราซ้อมอยู่แล้วเนาะเราก็พร้อมอยู่แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงชั่งน้ำหนักแล้ว
ไม่มี ก็มาตามพิกัด
ผ่านเรียบร้อยร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ใช่
คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าหกสิบ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีครับเย็นนี้ครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่นะครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับขอบคุณ